สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดวันพระไม่ได้มีหนเดียว วันนี้เหมือน delay หน่อยแล้วนัดเก้าครึ่งนะ ลูกอ่ารอแม่ค้ารอแม่ค้าอ่าแล้วพี่ตาพี่ตาน้องนิชาปลาปล่อยร่วมบุญ ปลาไหล อนุโมทนาบุญกับน้องนิชาด้วยนะคะทุกคนสาธุ คึกคักคึกคักคึกคักวันนี้ ขายดีขายดี อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะ ไปน้องไป โอ้วันนี้ตลาดคึกคักมากเลยอ่ะ อ่ะวันนี้วันพระเจอกันอีกแล้วทุกวันพระนะคะเรามาปล่อยปลาหน้าเขียงประจำวันพระกันเดี๋ยวเราได้ปลามาแล้วโอ้ยเมื่อกี้เขาร่วมบุญใช่ไหมปลาไหลกับหอยขมแมงละน้องนิชาปลาปล่อยค่ะวันนี้เรามีปลาไหลหอยขมปลาสวายแล้วก็ปลาดุกไข่วันนี้ไม่มีปลาหมอกับปลาช่อนเนาะ มันเขาเขาไม่มีมาขายวันนี้ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศหน้าโบสถ์วัดหาดใหญ่ในแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกล่าวคำอธิษฐานกัน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอดูแชร์แชร์ก่อน อาจารย์สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮะ ใช่ <laughs> เดี๋ยวนี้วันพระสวัสดีค่ะ ไฮ อ่ะนั่ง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 แล้ว นั่งแล้วนั่งแล้ว นั่งเลยนั่งเลย เอา อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเรามากล่าวคำไปปลาพร้อมกันนะคะทุกคน ไป
นี่พี่ซานนี่พี่ซานแฟนพี่นุช
พอ อ่า
อ๋อน้องน้องชายพี่นุช
อ่ะแม่แม่
รถ
<laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเรากล่าวนะโมพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา มหาเตชะวันโต
เตชะวันโต
ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
อิมินาสักการเรนะ
อิมินาสกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
คุณพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
อีกทั้งคุณบิดามารดา
ทั้งคุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
คุณทานบารมี
ทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
เนกขัมมะบารมี
เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
แต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
ชาติแสนชาติก็ดี
มิระลึกได้ก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดี
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้น
ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย ปลาทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
มาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เถิด
การปัจจุบันนี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุไปค่ะ เราลงท่าน้ำกันค่ะ
นี่เรามาปล่อยปลากันเลย
เอามา
เอามาพี่นุชทำแล้วถือ
ไปไปนี้
ไอ้ดิเอารอดไหม
นุชแรงแข็งแรงหน่อยเจ้านุชอะแข็ง
เอาไปลากลากไปก่อนลากไปก่อนลากไปก่อน ลากไปก่อน อันนี้วางมา ปลาสวาย
นะคะพี่เตือนที่ร่วมอนุโมทนาสาธุมากับครับ
จ้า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 
ขอให้พี่เตือนมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสี่
ใช่
สาธุด้วยกันนะคะพี่เตือน
สาธุค่ะ แล้วก็ทุกคนที่ร่วมบุญปล่อยปลามากับนุชีนะคะ วันนี้มาค่ะ เป็นตัวแทนปล่อยปลาให้กับทุกคนแล้ว วันนี้น้ำขึ้น อุ้ยน้ำขึ้น วันนี้น้ำขึ้นปล่อยง่าย ถ้าน้ำขึ้นอะปล่อยง่าย <laughs> น้ำขึ้นให้รีบตัก โอ้ย เออ น้องแบบว่าพอน้ำขึ้นเริ่มไม่บาดเจ็บ
ผู้ชายมาช่วยมาช่วยถือปลาถังใหญ่ โอเคขอบคุณมากนะ ปลาสวายครับ
พ่อใส่ใบเตยกันกระโดดอันนี้ก็ถวาย
จะมีปลาหมอแต่วันนี้ปลาหมอไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
เออ
อุ้ย
วันนี้ปลาหมอไม่มี
วันนี้น้ำเยอะมากเลยแม่
อ๋อ
อืมให้อาหารปลา
อ๋อ ไม่อะฮะหลังให้ให้กล้อง ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้โอ้น้องน้องเอเอาพี่ป๊อกไปยืนก่อนไปยืนก่อนถ่ายรูป
วันนี้คุณอ่ามาคุณแม่มา
ถ่ายรูปมูกัน ระวังนะดูดู เดี๋ยวตกปุ๊บ
อ๋อ
อ่า พ่อพ่อมาถ่ายรูปก่อนน้องก่อน
มาถ่ายรูปหน่อยแล้วก็ให้อาหารปลา
สวัสดีค่ะ อะไรนะใครนะคะ พี่กิ๊กสวัสดีค่ะน้องลูกป้าสวัสดีค่ะคุณณัฐพลสวัสดีค่ะฟองเต้าหู้พี่ก๊อฟอนุโมทนาบุญนะคะทุกท่านเลยอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่ก่อน <laughs> เอาใหม่มาป้าทำถือทำถือ ทำถือทำถือหน่อย
ปลาไหลมาปลาไหลมา
อ่า อ่ะ เอามา
ใช่
<laughs> โอเค อ่ะปอย
มาได้เลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรป้าใจ อ่ะป้าใจก่อน เดี๋ยวเราจะทยอยปล่อยปลานะคะวันนี้ ปลาดุกไข่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรป้าใจ
อ่ะอ่ะเอาบอกเอาพวกวันนี้เรามาทำบุญวันนี้วันเกิดป้าด้วยนะเอาได้เลยใช่ไหม
อ๋อมันเกิดด้วยเหรอเอ
จ้าจ้าวันเสาร์วันเกิดวันเสาร์
อ Happy birthday to you
ขอให้โชคดีขอให้สบายนะ
Happy birthday to you <laughs> อ่ะอ่ะใครต่อใครต่อ
เราวันนี้วันเกิดเราด้วยมา
เออ
เอาไปปล่อยเลย
ทำบุญวันเกิดดีค่ะให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะป้าใจ
จ้าเธอก็เหมือนกันอย่ากินมากแรง อย่ากินมากแรง
<laughs> ถ่ายไม่ทันทำทำทำ
สาวสวยหนุ่มหล่อ
<laughs> เอามาอีกรอบแล้วถ่ายไม่ทัน
พอมาถ่ายใหม่เร็ว
<laughs> กำลังคุยกับป้าใจกำลังคุยกับแม่ใจอยู่ โอเค สาธุ อ้าว ไปโชว์ไปโชว์กล้อง
โชว์กล้องก่อนนะคะสวายปากแดงค่ะ วันนี้
เออ ตะลองไว้ร้องเหมือนตดอ่ะ
ร้องวันนี้สวายไม่ร้อง
โอเคเอาไป พ่อพ่อมาปล่อยสวายทางนี้ของพ่อกัน เดี๋ยวเราปล่อยถังใหญ่กัน
โอเค
เออ คึกคักคึกคักวันนี้แดดแรงน้ำก็ขึ้นเอาเรามาปล่อยถังใหญ่ด้วยกันใช่
ปล่อยปลาไหลกับคุณยายเร็ว
อ๋อปลาไหลปลาไหลมา
ไปปล่อยปลาไหลกับพี่นุ้ยได้ไป
มา อุ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวลื่นอันนี้ร้านนิชาปลาปล่อยนะคะร่วมบุญปลาไหลกับหอยมาอ่ะ
ปลาไม่ไปด่วน ไปเลี่ยมเลยน้องด่วนนะ
อ่ะอ่ะ ไปนะ ปล่อยกับดุดไม้มาเลย
มาเนี่ยมามาตามจุดกันเลย
ให้ป้าให้ป้าจับปลาไหลตัวนี้นุช
อ่ะอ่ะค่ะอ่ะค่ะอ่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะ
ร้อง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่กล้าใช่เขาร้องเหมือนตดน่ะ
เอาขอไหลไปลุกขึ้นเลย
ว้าย
อะไรไปนะ
เงินทองไหลมาเทมา
เออเงินทองไหลมาเทมาขอให้ถึงก็ไปเลย
อ่า เออโอเค
อ่ามาเลยพ่อจะปล่อยปลาสวายลงคลองแล้วนะคะ
ป้าจะไหวไหน
มันย้องมันย้อง
เอาแกปล่อยปลาสวาย
อ่ะแล้วเธอมาปล่อยปลาจะจับปล่อยไหมลูก
ไปเลยไปเลยนะไปไม่ต้องเอาน้องไปอีกนะ
อ๋อให้ครบปลาดังมือเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ไปนะไปโชคดีนะลูกนะอันนี้มันเกิดเนี่ยเนี่ย ไปโชคดีนะลูกนะ
โอเค นะ
ค่ะพ่อปล่อยแล้วนะคะ
อ่ะ อย่าไปเลยไปเลยน้องไปเลย
เลยอ่ะทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
นั่นแหละ
ขับไป
มันมันยังดิ้นยังเป็นเลยลูกเอาปล่อยเลยเอาจับจับถ่ายลูกเอา
จับดิ
อ่าอ่า
มันร้องมันร้อง
โอเคไปเล
เป็นไหมอ่ะ
ย
เออเอา
เออได้แล้วได้แล้วเลยไปเลยไปเลย ได้อาหารแล้ว
อ่ะไป
ปล่อยปลาสวายยัง
ไปสวายสามัคคี
ปล่อยปลาสวายยังพี่อ่ะ
สวายสามัคคี
จับแล้วปลาตัวใหญ่ลูกจับแล้วแล้ว
ปล่อยแล้วใช่ไหม อ๋อ
อ่ะมาไปสามัคคีกันมาช่วยกันเร็ว
อันนี้ปลาปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลาสวายเมื่อกี้ที่พี่แพทย์จับโชว์ค่ะ
อ่ะปล่อยหมู อ๋อ
อันนี้ปล่อยหมู
แต่ที่เป็นถังใหญ่
แล้วของหนูปล่อยหรือยังลูกปล่อยอ่ะโอเคอ่ะ
ปล่อยเรียบร้อยแล้วแม่ปล่อยเรียบร้อยแล้ว
เอาพ่อมาปล่อยรวมกัน
หันไปทางกล้องนะ
หันไปทางกล้องนะ
ทางกล้องเลย
อ่าวินุช
อ่ะทุกคนไปปลาสวายพร้อมกันนะค
พี่เพ
ข
ะ
ไหวค่ะให้ได้บุญด้วยกันนะ
อขอให้พวกเธอไปให้สบายไปอย่าเจ้าให้ใคร
จ้า
ไ
ไม่
ภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเลย
ป
พวกเธอไปให้สบายเลยนะไปลูกไปไปไป
ค่ะ
รักษาตนให้รอดปลอดภัยนะ
เที่ยวเลย เออเออรักษาตัวด้วยนะลูกนะ
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มคลองนะ
เออื
อ ม
มาเรียบร้อย
สาธุ
สาธุโอ้ ตัวเล็กเหรอ
ไปหมดแล้ว
เรียบ
ที่เลยใช่ไหม
เต็มที่เลย ยี่สิบหกกิโลค่ะวันนี้ อ่า ยี่สิบหกกิโลนะคะ อ่ะ ปล่อยเรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญกับนุชชี่นะคะ วันพระไม่ได้มีคนเดียวขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงยี่สิบหกครึ่งเหรอลอง อ๋อเออใช่ ยี่สิบหกโลครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวบวกเลขใหม่ปุ๊บปุ๊บอ่ะโอเค
ขอลูกเดียวขอลูกเดียวเขาเขาเขาปล่อยปลา
อ่ะมา <laughs>
ถ้าให้อาหารปลา
อ่ะหนึ่งสองสามมีพัง ไปเลย อ่ะ มาเราปิดไลฟ์ด้วยกันตรงนี้ก่อนแม่วันมาตรงนี้ก่อนเร็วมาตรงนี้ก่อนค่ะ ปิดไลฟ์สดก่อน นี่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ผ่านช่องวันพระไม่ได้มีคนเดียว
อ่า
อ่ะวันนี้วันเกิดป้าใจด้วยค่ะป้า
อ๋อวันนี้มาเกิดป้าใจ
อ้าว
ใจ
ด้วย
อ้าว
สุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงปังปังนะคะ
จ้าโชคดีโชคดีแล้ววันนี้วันเกิดป้าใจด้วยเนี่ยมาทำเพราะอะไรดีว่าโชคดี
อ่า อ่าให้
สุขภาพ
วันเกิด
ให้ให้พรท่านผู้ชม
ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ให้พรท่านผู้ชม
อ่าอ่าวันเกิดป้าใจมาทำบุญวันเกิดด้วยทำไม
เกิดวันเดียวกับหนูเลย
ขอให้ทุกคนที่ร่วมบุญวันนี้
อ๋อวันนี้นะป้าใจก็สบายใจมาทำบุญร่วมบุญเพราะตรงกับวันเกิดป้าใจด้วยมากับพวกน้องๆพวกน้องๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเมียคนเดียวที่แก่กว่าป้าใจ
<laughs> อ่า
นอกนั้นก็น้องๆลูกๆนี่ก็มากับลูกๆอวยพรให้ทุกคนสบายใจแข็งแรงนะให้โชคดีนะให้เงินทองไหลมาเทมาขายของดีๆกัน
<laughs> อ่ะอวยพรอวยพร เออเออ เออ ปังปังสาธุอ่า
ขายของดีๆกันนะไปขายของให้เทน้ำเทท่าเลยวันนี้นะลูกนะ
เลิศ อ่า สาธุก็วันนี้เราก็ได้ทั้งหมดไปปลาทั้งปลาไหลปลาดุกไข่ปลาสวาย หอยขม
อ่า
อ่า ทั้งหมด ยี่สิบหกโลครึ่งนะคะทุกคน อ่า สาธ
จุสาธุสาธุขอให้เขาโชคดีหมดเลย
สาธุแล้ว ใจ แล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าว่าวันพระไม่ได้มีหนเดีย
เดียว
ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะสาธุค่ะ
บายบายสาธุ ถุงอะไปไหนหมดแล้วเขาเก็บไปแล้วเมื่อกี้
ขอเที่ยวไปขอเที่ยวไปจ่ายใช่ไหม
โอเค
ขอญาติเที่ยวหนึ่งวัน
ตรงกับวันพระเหรอ?